Lotto BanBan สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีแนวทางฮานอยบวก VIP วันที่ 14 มีนาคมมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาดูวันที่ 13 กันก่อนนะคะ ว่าวันที่ 13 Lotto BanBan ให้อะไรกันไปบ้างทุกคนมันค่อนข้างจะแบบ จุดใต้ตำตอนะคะทุกคนนะมัน เด่นนะคะ แล้วต้นบ้านบอกว่าเด่นเมื่อวานนี้ไม่ได้เขียนให้ด้วยนะว่าเป็นเด่นนะโอ้ทุกคนผิดแผนไปหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ เด่นนะคะ เด่นก็คือ 70 แล้วต้นบ้านให้ไปนะคะ แต่ว่ามันมา VIP นะคะ 890 นะคะ มาตรงตารางแตก 3 ตัวนะคะ แล้วต้นบ้านขีดเด่นไว้ให้เด่นมากๆเลยนะคะ จะเป็น 4 ตัวนี้นะคะ 80 มันก็มาแยกตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเข้านิดนึงทุกคนนะคะ ถือว่ามันไม่ได้ผิดแปลกไปมากนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะสำหรับสายเจาะนะคะ แล้วก็สาย VIP ฮานอย VIP นะคะแล้วต้นบ้านลืมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้นบ้านจะทิ้งลิงก์ ฮานอย VIP มาให้นะคะสำหรับใครที่เคยต่อ ลิงก์ของเจษดานะคะ เจษดาเบ็ดนะคะที่ทุกคนทราบกันนี้ว่ากำลังจะกลับมาแล้วนะคะ ถ้าใครล็อกอินเข้าไปนะคะ จะได้ โบนัสฟรี 500 บาทนะสำหรับลิงก์ของแอร์นะคะที่ใครเคยต่อลิงก์ก็สามารถเข้าไปใหม่ได้นะคะ หรือถ้าใครจำลิงก์ไม่ได้ ก็ทักมานะคะ ถ้าใครจำ คร่าวๆได้ก็สามารถทักแอดมาได้แล้วเดี๋ยวจะดูลิงก์หลังบ้านให้นะคะ เขากลับมาแล้วทุกคนอย่าลืมล็อกอินรับโบนัส500 บาทนะคะ โอเคนะ โอเคค่ะ เอาละค่ะก็วันนี้นะคะก็มาดูกันวันที่ 14 นะ ก็ค่อนข้างจะได้ตัวเดิมนะทุกคนนะคะ เรามาดูกันก่อนนะว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะถ้าต้นบ้านคิดว่ามันน่าจะมาตัวเดิมอะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะแล้วต้นบ้านได้เป็น 56 นะคะ 56 70 นะคะ แล้วก็ 98 ทุกคนนะคะ จะได้เหมือนกันแต่ว่าจะสลับตำแหน่งอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะคะ เรามาลองดูเจาะกันก่อนนะทุกคนแล้วค่อยมาดูตัวเด่นนะคะ เจาะก็จะได้เป็น 56 50 58 นะคะ 76 70 78 นะคะ 96 90 แล้วก็ 98 นะคะ ก็สำหรับตัวกันนะคะ เดี๋ยวขอ เอากล้องขยับนิดนึงทุกคนเดี๋ยวนะนึงนะคะ โอเค ได้ไหม นิดนึงโอเคนะคะสำหรับตัวกันแล้วต้นม่านขอกันให้นะคะ เป็นหลัก 9 กับหลัก 6 แล้วกันนะคะทุกคนนะ ก็จะได้เป็น 60 68 79นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเราต้นบ้านขอกันไว้ให้นะคะกันไว้ให้3ตัวนะคะทุกคนนะเรามาดูหลักเด่นๆกันก่อนนะคะวันนี้นะคะตัวเด่นนะคะ ทุกคน เด่นวันนี้ของเราน่าจะเป็น ทำไมเมื่อวานเราต้นบ้านให้เด่น8ให้เด่น70นะทุกคน คิดอะไรของเรากันอยู่ อ๋อ โอเคนะคะเด่นน่าจะเป็น89นะคะวันพรุ่งนี้นะคะ เด่นนะคะ เด่น ในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็น8และ9เรามาดูหลัก8และ9กันค่ะก็จะได้58 78 98นะคะ หลัก9ก็จะมีเป็น56 76 96 90นะคะเราต้นบ้านขอวงแค่ในตรงนี้นะคะตัวกันก็ว่าไปตามนั้นนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวขีดสีให้ก่อนทุกคนวันนี้ก็ลืมขีดสีตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวเด่นในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนโอเค นะคะ เด่น89นะคะเด่น89แล้วตัวเจาะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนนะยังไงก็เราต้นบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยววันจันทร์มาดูหวยลาวกันไปนะคะก็ใครที่ทักเข้ามาขอหวยลาวเนี่ยคือเดี๋ยวเราต้นบ้านต้องเอาสูตรเราต้นบ้านเนี่ยต้องเอาฮานอยเทียบนะคะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันวันจันทร์ดีกว่านะคะสำหรับหวยลาวเนาะเดี๋ยวไงวันพรุ่งนี้เรามาลุ้นฮานอยของเรากันต่อเอาทุกคนลืมเขียน VIP อีกทุกคน <laughs> เปลี่ยนสมุดใหม่แล้วลืมหน้าลืมหลังนะคะ นะเอาละค่ะนะยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะทุกคนนะคะเรามาลุ้นกันนะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะยังไงก็ทุกคนก็พิจารณาดูด้วยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ